ลูกดีครับสีฟ้าได้แต้ม 0-1 ลูกออกครับสีฟ้าได้แต้ม ก็ลูกตะกร้อ 0-2 2-1 3-1 4-1
นักเรียนชั้นประถมนะคะ เตรียมไปตั้งแถวทานข้าวที่จุดทานข้าวเดิมนะคะ นักเรียนชั้นประถมเตรียมไปตั้งแถวนะคะ ที่จุดทานข้าวเดิมนะคะ
1-4 1-5 ลูกออกสีฟ้าได้แต้ม 1-6 ลูกออกสีส้มได้แต้ม 6-2 7-2 นักกีฬายืนเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน เปลี่ยนได้ลูกเปลี่ยนแดนเลยวนเลย ครูเอ็มครับหาน้ำให้กรรมการด้วยนะครับผม8-2 9-2ลูกออก3-9 4-9 5-9 7-11 7-12 8-12 ใช่ลูก13-8
ได้ลูกเดียว
นักกีฬาลูกเดียวเกม 14-8ลูกออก นักกีฬายืนเส้นหลังครับเซตที่3สีฟ้าชนะสีส้ม 15-8 นักกีฬาสัมผัสมือ ลูกนี้ฟุตซอลและจุดโทษครับเอ้ สีฟ้าโอ้โหเอาตะกร้อมาเก็บไว้ลูก เดี๋ยวนักกีฬามาเก็บตะกร้อกูด้วยลูกเก็บตะกร้อเร็วตะกร้อเราเสร็จแล้ว
ไปฝั่งนู้นเสิร์ฟ เอาหมุน มันต้องหมุนเอามันต้องหมุนหมุน
สีส้มเป็นฝ่ายเล่นลูก โยกขึ้นมาลูกนี้ออกด้านข้างไป อาการกี่ทีครับกรรมการ ก็หมดเวลา10 นาที เจ้าโอมสีส้มสีฟ้าน้องเจ้าไผ่แม่ไผ่มุมเอาแล้วลูกของเราแล้วลูกแม่เจ้ามาร์คเจ้ามาร์คเจ้ามาร์คนี่ติดเจ้าสีฟ้าเจ้ามาร์คเจ้ามาร์คยัดแล้วลูกนี้โอ้ นี่ครับดาวรุ่งของราชวรรค์ครับเจ้ามาร์ค นะครับอยู่ม.1นะครับอยู่ม.1เล่นทักษะกีฬาทั้งบอลทั้งตะกร้อได้เก่งทุกอย่างครับ สีฟ้าขึ้นนำไปแล้ว1-0ใส่ได้เลยตัวเวลาลงสองยก ยังไงครับหมาแล้วเจ้าตู่เจ้าสู้ สีฟ้าเอาแล้วเจ้าวัน โอ้ตะอมโอ้ยลูกนี้ตัดออกไป เอาละครับอีกลูกหนึ่ง
16 เท่า ลูกนี้ลงเสิร์ฟ 17-16 เสิร์ฟ 16-18 ลูกออกครับ
หมอนี่บ่เลี้ยวเลยนี่หว่า
16-19
อันดาน่ากลัวมาก
นักกีฬาลูกท้ายเกม
ได้เรียนนะ ดามาได้เดียว
ลูกออกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟ 20-17
ได้ครับ ลูกนี้แล้วโอ้โห ทางบอลดีฮะ แต่ทางบ้านเยอะ แต่ฝั่งนู้นครับ สีส้มได้บอลกรรมการยกมือขึ้นแสดงว่าเล่นต่อได้เอาแล้วครับ สนามมันอยากจะลื่นนะครับ
กรรมการสีฟ้าขอเวลานอกครับ
สีฟ้าขอเวลานอกนะครับสีฟ้าเป็นคนเริ่มเล่นบอลนะครับ นาทีขอเวลานอกนะครับเดี๋ยวตอนที่ ใครถือบอลคนนั้นจะได้ขอเวลานอก เหมือนกับฟุตบอลท่านรอง ท่านรองนาทีนะ พักเวลาสักนิดนึงนะครับ
17-6
เดี๋ยวก็เปลี่ยนบอลนะเดี๋ยวที่
เสียลูก
เปลี่ยนบอลด้วย
ตะกร้อ12ผู้หญิงนี่ พิเศษจริงๆนะครับ เสียลูกสีส้มได้แต้ม ตอนนี้สกอร์เท่าไหร่ครับแฮนด์บอลครับอ้วนครับ
6-5ครับสีฟ้านำนะครับสีฟ้านำ
โอ้ 7-19 ตรงนี้สีฟ้าได้แต้มครับ 19-8ก็ลูกตะกร้อกัปตัน ตะกร้อลูก นักกีฬาลูกท้ายเกม28นักกีฬาทั้งสองทีมยืนเส้นหลังครับเซตที่1สีส้มชนะสีฟ้า21-8นักกีฬาพักครับ เปลี่ยนเสิร์ฟลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยวฟังลูกก่อนลูก1 2 1 2
เอาละครับ
ลูกนี้ลงด้วยครับสีส้ม
แล้วลูกนี้บอลหลุดมือ
เขาเตะอย่างนี้ครับ
สีส้มได้โอ้โหสีส้มจะโต้กลับเร็วไหมลูกนี้ เอาครับเลี้ยงบอลมาเลี้ยงบอลมาทำโค้ง บอล
1 3
พัดบอลนะครับตรงนี้จะได้มุมนะส่งมุมสำหรับสีส้มนะ
ลูกเสียครับสีส้มได้แต้ม1 4 ลูกเสียสีส้มได้แต้ม
สำหรับสีส้มส่งบอลมาลูกนี้โอ้โหเข้าอีกแล้ว
5-1
เดือดใต้คานไปเลย
ลูกดีครับ
ยิงแรงครับยิงแรง
6-1
เดี๋ยวตั้งโซนได้เดี๋ยวต่อไปก็จะจี้บอลตีโซนได้นะครับค่อยๆฝึกไปทีละสเต็ปนะครับ
ลูกออกครับสีฟ้าได้แต้ม
แฮนด์บอลเริ่มแรกต้องให้ได้อย่างนี้ก่อนนะครับถูกต้องเลย บางที่ยังวิ่งเป็นบาสอยู่นะครับวิ่งไล่กันเป็น เล่นแชร์บอลนะครับ
6-2
นี่มันไม่ถูกครับอันนี้ไม่ถูก แบบนี้ถูกต้องครับ ต้องชื่นชมคณะครูผู้ฝึกสอนนะครับ พอมีพื้นฐานแล้วเดี๋ยวไปอยู่ห้วยน้ำหอมสบาย
เปลี่ยนเสร็จลูกเปลี่ยนเสร็จ
นะ ยิงลูกนี้ ฝนมาอีกแล้ว
7เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
มาเรื่อยๆ
2-7เสียลูกสีส้มได้แต้ม
นะครับสำหรับสีฟ้า
ตะกร้อลูกตะกร้อด้วย
ลูกนี้สูสีนะสูสี แล้วส่วนใหญ่เป็นนักกีฬาของโรงเรียนนะครับไปแข่งระดับจังหวัดมาแล้วนะครับต้องชื่นชมเลยนะครับไปได้ที่3มานะครับ
2-7
ชนะโรงเรียนเสริมสามนาฏศิลป์นะครับ 25-0 นะครับโอ้โหลูกนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวฟังเพื่อน
โอ้โหตีเสมอได้แล้ว
2-9
นี่เขาแข่งกันยิงอยู่ แต่ละทีมนะครับ
เสียลูกสีส้มได้แต้ม
สำหรับสีฟ้าก็ผมเปียนะผมเปีย สำหรับสี ส้มก็เป็นคนหน้าตาดีนะครับที่เป็นคนคอยยืนอยู่เอาละครับนนท์เห็นไหม
10-2
ซ้อมมายิงคนเดียวพอคนอื่นไปยิงยิงไม่ได้
วง
สนามเปียกนิดนึงครับ
เดี๋ยวลูก 11-2
นะพอตกมาอย่างนี้ก็จะเปียกเยอะนะ ตกมา2 วันแล้วครับพายุอะไร ปักหมุดสำหรับล่มนะฮะแล้วปักหมุดสำหรับคนกลางร่มให้ด้วยโอ้โหยิงลูกนี้ลงพื้นอีกแล้ว ยิงอยู่คนเดียวจริง ไม่อยากอย่างนี้ลงมาเปลี่ยนบอลตัวเองมาโอเคเดี๋ยวรอให้เพื่อนออกมาก่อน เรียกใครก็ได้
มาแล้วครับวอลเลย์บอลสุภาพผู้ชายจากโรงเรียนอำเภอ
ถูกต้องครับ คนในออกมาคนนอกเข้าไป
สีส้ม
สองลูกไม่ต้องกลัวครับ
ลูกนี้ไม่เอาครับลูกนี้
เจ็บแป๊บเดียวนะครับลงมาเอาอีกแล้วนะ ขาดไม่ได้ครับสำหรับสีส้มนะครับขาดไม่ได้เบอร์11 นะครับเบอร์ 11 ดูกันเบอร์ละเกมนะ
ออกมาครับสีส้ม
สกอร์อะไรครับคุณเอ็มครับ
โอ้โหตัดบอลอีกแล้วนี่นะครับการแก้เกมของสีส้มใช้วิธีการตัดบอลนะครับถูกต้องเลยนะถูกต้อง
สีส้มเจ้าเป้ โอ้เปลี่ยนตัวเจ้าลำเลียงออกเจ้าไผ่ไพ่ครับนี่
นี่ครับ สีส้มยิงตรงนี้ตรงประตูไปหน่อยครับ
เจ้าเป้เปิดบอลมาโดนสวยสีส้มมีครับไม่มีเอา
ตรงผู้รักษาประตูไปหน่อย สีส้มเริ่มปรับการยืนใหม่แล้วนะครับ
ลูกนี้ต้องเจ้ามาร์กนำแล้วลูกนะ
อาศัยการตัดบอลนะครับ
เจ้าเป้สีส้มเสิร์ฟแม่ลูกนี้เสิร์ฟเสียครับ
ไปด้านหน้า ยิงลูกนี้เตะประตูอีกแล้ว เล่นต่อลูกเล่นต่อไม่เป็นไรไม่เป็นไรตะกี้ตะกร้อมันกวน
เจ้าเต๋า เต๋าเสิร์ฟโด่งมา
ยิงโอ้โห
ติดสีส้ม เจ้าปู
มีสเทป9 เมตรได้สวยแบบนี้
เจ้าซี่ แม่ ดาก้อนแม่
ยิงสามเหลี่ยมทุกลูกครับ
เจ้าปูสีฟ้า
ผลต่างอยู่ที่ 1 ประตู
เจ้าปูสีส้ม ดาก้อนหนึ่งเอาเอาไม่หลุดเอาวาง
เสมอยิงจุดโทษนะครับเสมอ เราไม่ต่อแล้วครับเวลายิงจุดโทษเลยนะครับ ทีมละ5คนครับจบเลย
เจ้าเต๋าเสิร์ฟโด่งมาครับบอลติดเจ้าปูสวยครับเจ้าปู
ลูกนี้ สีฟ้า ตั้งแต่สีส้มเปลี่ยนมาเป็นการใช้ผู้เล่นไล่นี่ นิ่งขึ้นเยอะโอ้โห
สีส้ม
ช่อง
ครับโอ้ เจ้าเต๋าครับสีฟ้าเสิร์ฟโด่งมา
พอเริ่มไล่ช่องมันก็จะเยอะนะครับช่องมันก็จะเยอะ
เอาวางครับ ตอนนี้สีส้มกำลัง
ได้อย่างเสียอย่างครับไม่เป็นไร
รวนครับกำลังรวน สีฟ้าเจ้าเต๋าเสิร์ฟ
แต่เราเป็นผู้เล่นตัวเล็กเราต้องใช้การไล่อย่างนี้แหละครับ
หมดกำลัง
ไล่ตัดบอลนะ ครับเบอร์11ทำท่าจะยิงหลอกเพื่อนตรงนี้ส่งมาโอ้โหยังไม่เข้า
เจ้าวางครับสีส้มเสิร์ฟง่ายๆมา เจ้าเต๋าสีส้ม
บอลเป็นบอลของสีฟ้านะครับ
เจ้าซี่ นี่เจ้าเป้ดาก็
มา
เจ้าซี่เอาสีฟ้าเจ้าปู
ไอ้หนูไอ้สีฟ้า เสื้อรองเท้าหลุดลูก
เจ้าดิวครับซี่ตั้งสวยไหมลูกนี้ดาก้อน
ไปแล้วครับ
โอ้ปู
ยิงโอ้โหอ่อนละตัวเลยครับลูกนี้
ดู เอ้ยเอาสีว่าไงโอ้ยลูกนี้เจ้าสีฟ้า
โดดยิงอยู่คนเดียวครับทั้งเกม
ดาก้อนหยอดหลัง
นะเป็นธรรมดาครับมันต้องมีหมด
ว่ายังไงเจ้าซี่โอ้เอาเจ้าวางสีส้มเลย
มาครับสีส้มครับสีส้มสีส้มบอกไม่รอช้าเราโอ้โห
นี้เจสีครับ เจ้าอุ้ม
บอลมันหลุดมือครับบอลมันหลุดมือ
เจ้าปู เขียนเข้าไปเจ้าดิวเอาเจ้าไทยเอาดีกว่าเจ้าอุ้ม
มาครับสี
เจ้าดิว
ฟ้าพาบอลขึ้นมา เปลี่ยนจากให้รับครับ
เดี๋ยวทั้งสองสีเดี๋ยวสองสีเลย
นะครับทีม6-0บุกเข้ามาอีกแล้วโอ้โห
ต่อไปเสือง่ายๆครับ
ใช้ความใหญ่ในการแหวกเข้าไปอีกแล้วครับ
สีส้มเจ้าเต๋าสีฟ้า
อันนี้คือ
ยัดเสียหน่อยเต๋าปู
นะครับประโยชน์ของแฮนด์บอลถ้าคนตัวใหญ่มันจะเล่นอย่างเงี้ย
เต๋ามา สีส้ม สีฟ้า
นะมันจะ
เจ้าเสีย
เข้าง่ายนะครับ
เจ้าปูสีฟ้า
ส่วนตัวเล็กก็ต้องอาศัยความเร็วอย่างเดียว
เสียโอ้
เป็นตัวอย่างนะใช้แรงบังคับนะ
ดาก็จะใช้บุญเล่นนะครับ
ยิงลูกนี้โอ้โหติดขาหน้า
ไปเสิร์ฟ
ติดขาหน้าของประตูสี
ง่ายๆมา
DRAGON
ฟ้าสีส้มได้ด้วยสีส้มได้สีส้มได้
เต๋า
ถูกต้องครับ
โอมไม่เล่นโอ้ยังทันอยู่แม่ทักษะกลางหน้าตัวเอง
มาครับเบอร์ 11เบอร์ 11 แบบไม่สนใจยิงอย่างเดียว
ดาก้อนหยอดแล้วครับ เจ้ามาร์ค ตูเต่าวางตั้งแล้วยกฉีดแม่ หยอดตกกลางครับโอ้แทง
ติดเสาหนึ่ง เดี๋ยวกลับใหม่ซอยเดี๋ยวใส่เท้าใหม่ เฮ้ยนี่ ไม่มีเข้าไปแล้วครับ โอ้โห